ลดเวลาเป่าผมเพิ่มเวลาชีวิต five Minute Miracle เป่าง่ายแห้งไวเพียง ห้า นาที Philips ห้าพัน Series ตัวนี้มีแล้วเหมือนมีช่างทำผมส่วนตัวที่บ้าน ไม่ใช่แค่เป่าไว แต่ยังปกป้องเส้นผมด้วย ThermoShield ที่ช่วยปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ ลดความร้อนเกินจำเป็น ช่วยถนอมเส้นผมและหนังศีรษะ ลดความเสี่ยงผมขาดน้ำ ผมแห้งเสียกรอบ ชี้ฟู ล้ำสุดด้วยเทคโนโลยีไอออนิก สี่ เท่าสูงถึง แปดสิบ ล้านไอออน ล็อกความชุ่มชื้นไว้ในเส้นผม ผมนุ่มลื่นจัดทรงง่ายไม่ชี้ฟู เงางามเป็นประกาย มอเตอร์พิเศษหนึ่งเดียวเฉพาะรุ่น สร้างกระแสลมได้มากกว่า สองพันสามร้อย วัตต์ ให้ลมทรงพลังเป่าโฟสม่ำเสมอ Philips ไดร์สีกลมให้ความรู้สึกเรียบหรูตัวนี้ มีโหมด Cool Shot ล็อกทรงผมพร้อมถนอมหนังศีรษะได้มากกว่า จัดทรงง่ายเพียงใช้หัวเป่าปากแคบ ช่วยล็อกลอนสวยเด้ง หัวเป่าพิเศษจาก Philips ห้าพัน Series ช่วยให้ลอนสวยไม่แตกเหมาะสำหรับผมลอนถาวรลอนดิจิตอล สวยได้ไม่เสี่ยงมีมาตรฐานมอกรับประกัน สอง ปีทั่วโลก เปลี่ยนโลกของการดูแลเส้นผมผสานเทคโนโลยีทันสมัย ผมสวยไม่กลัวเสียมั่นใจไร้ขีดจำกัดด้วย Philips Beauty